เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่ริมคลองบางลำพู ในชุมชนตรอกบ้านพานถม ใกล้กับวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพียงแห่งเดียวที่อยู่ในฝั่งพระนคร และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทุกปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม จะมีพิธีบวงสรวงและงานเฉลิมฉลองวันขึ้นครองราชย์ของพระองค์ ศาลหลังปัจจุบันสร้างขึ้นใหม่ ด้วยแรงศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนในย่านบางลำพู และละแวกใกล้เคียง ให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นที่สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ลักษณะเป็นศาลาชั้นเดียว ก่ออิฐถือปูนคล้ายโบสถ์ไทย แต่ตกแต่งหลังคาและเสาแบบศาลเจ้าจีน กรุงศรี รวมสืบสานความเป็นไทย